สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าเช้า น้องห้องเห็นหยังต้องเกลือ น้องมิโชคห้องเห็นหยัง ไปเอานมมาให้น้องเลยน้องกินนม น้องเยี่ยวเหรอ น้องเยี่ยวเหรอ อ่ะพี่ love ทำอะไรน่ะ
ที่รถกำนัน ที่รถกำนัน
ดูพี่ love ดูสิว่าฉลาดมากเลย พันโซแล้วจำแล้ว วิ่งแข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้วอยากเล่นกับพี่เกื้อแล้ว อยากเล่นกับพี่เกื้อแล้ว อ่ะพี่เกื้อ พี่เกื้อน้องหิวนมแล้วอ่ะอ่ะมีโชคมานี่แล้วแม่ไม่โชคมีโชคมานี่ มานี่มาหาแม่เร็ว
มาแล้ว
ดูหน้ามีโชคสิอ๋อมันจะเป็นพันธุ์อะไรวะเนี่ย อันนี้หมาหมาหมาโรงเรียนนะนี่ เด็กข้างโรงเรียนใช่ไหม เออว่าสัน เด็กข้างโรงเรียนใช่ไหม ฮะ มันเป็นเด็กหนีเรียนใช่ไหมแม่มันอ่ะ ฮะ แม่มันเป็นเด็กหนีเรียน
กิน
โหกินจังไหน เอาน้องไว้ก่อนเอามาให้น้องกินแล้วแล้วแล้วเอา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  เอาเอาให้กินเอา
กิน
โอ้ย
กิน
โอ้ย
โอ้โอ้กินกิน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกิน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 ไม่ได้กินไม่ได้แล้วเอามานี่แม่จะให้กินเองเอาเอาครับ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  โอ้ อืม ครับ
จะจับ เอง
ไม่ไม่ไม่เอาเอาน้อง ยกขึ้น ยกตูดนมขึ้นอืม อย่ายกแรง อืมอย่ายกแรงอย่ายกแรง โอ้ย
นมหกแล้ว
หมด หมด
พ่อจับมา
อืม
โอ้ยตื่นกินทั้งคืนเลยโอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้ย
หืม อ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าจะไม่หน่อย
อะไรครับ
จะไม่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกินนมก่อน
นี่เนาะ
ให้น้องกินนมอิ่มก่อนเออ
อืมอ่ะอ่ะเอาอีกบ่ มีโชค เอาอีกบ่ลูก
กินกิน
กูตัดตัด
โอ้ยเนาะกระเม็นกระเม็นยางสวนไปสวนมานี่เนาะ เอากินหรือยังอิ่มยังเอากินให้อิ่มกินให้อิ่ม
อิ่ม พี่เลี้ยยังขาน่ะ เอาเลยเอา <laughs> อันนี้เอาเอาเอานม
เอาจับจับจับมาจับมา
โอเคโอเคลูก เอาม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 า
วันนี้
อยากขี่รถซิ่งกับพี่พี่เลพี่เกื้อแล้วเหรอ ฮะ อยากขี่รถซิ่งกับพี่เกื้อเหรอ
อืม อ่ากลับกลับเออเอา
นี่อยู่ไตเหรอนั่นอยู่แต่ใจ
อืม
เออ
อืม
น้องชื่ออะไร
ติ๊กติ๊ก
น้องชื่อมีโชค
โต
มีโชค
โอ้ ยนี่ก็
อิ่มแล้ว ฝานมมา
ไปนั่งไหน
นู่น
โอ้ย ยายหย่อนมือหรือยายหย่อนนมเนาะนี่เนาะ
จังกินนมดีแล้ว แล้ว
นมบอก
เป็นยังที่นมบ่ออกยกดากขึ้นน่ะ
น้องบ่อยู่
บ่ โอ้นมหน่อยอยู่ใส่
มันก็บอก
แม่จะไม่หน่อย
มันกินอยู
แล้วลูกอ่ะ
่
มันปิดแล้วปิด
อิ่มแล้ว ขึ้นรถ
แล้วมาเมื่อกี้ เอาเมื่อกี้เลยเอาเมื่อกี้
ทำไม
เอาเมื่อกี้ไม่มีโจ
น้องไปแล้วน้องไปแล้ว น้องไปแล้วน้องไปแล้วอย่าไปหาพี่ love เด้อ
วันนั้นไม่หน่อย ไม่หน่อย
กำลังเดินแข็งกำลังสิหัดยังเอาเอาเอา จะโตแล้วโอ้เดี๋ยวน้องเยี่ยวอยู่
แต่นั่งเลย
เอออย่าจับน้องเลยน้องเยี่ยวอยู่ หนูจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนอย่าไปหาพี่ love เด้อ ไปหาพี่ love พี่ love มาแล้ว พี่ love ของเกี่ยวเสาแล้วไปแล้วพี่ love เห็นนั่นแล้วพี่ love เห็นเป็นยังไง
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรน้อยๆพี่ love พี่ love มองดูแล้ว อ่า
กูมองมากไหมโอ้
โอ้ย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  <laughs> พี่ love พี่ love จะต้อนรับน้องใหม่แบบนั้นไม่ได้นะ พี่ love จะต้อนรับน้องใหม่แบบนี้ไม่ได้นะ
น้องกินเลี้ยวกินไม่ได้
ฮะ ต้อนรับน้องใหม่แบบนี้ไม่ได้นะน้องยังเล็กอยู่
อย่าจับมันปล่อยปล่อยน้องปล่อยน้อง
เดี๋ยวโตสักหน่อยก็ไปฉีดวัคซีน
แด ง
ตอนนี้เล็กอยู
รถ่ รถด้วย
ยังนอนหรอวะ
น้องเหี่ยวนอน
งานสำรวจ
ให้ให้น้องเดินก่อนเดินสำรวจก่อน
รถ โอ้ น้องนั่ง
น้องมีโชคน้องมีโชคแข็งแรงแล้วครับ
ตัวนี่โจก
ขอบคุณนมจากแม่แม่นะครับยังส่งมาไม่ถึงอีก
นี่โจกกับรูจอน
อีกสองท่านนะครับ
มาดูจอ
จากแม่แขกจากแม่หนูปลา
น อาจารย์
คะแนนได้จากแม่สุขใจนะคะ ยังมา นมยังส่งมาไม่ถึง หนึ่งกระป๋องที่มาถึงแล้วก็ ใกล้จะหมดแล้ว เอาอย่าบังวะอย่าบังน้องวะให้น้องออกกล้องมั่งวะ
อะไร
น้องเกื้อ
มีกบ มีบงด้วย
โอ้เอาน้องมาทางนี้วะน้อง น้องมีโชคมานี่เลยมีโชคมานี่
อาเรา กินขนมไหม
โอ้กินขนมไหมน้องกินไม่เป็นเอาน้องมานี่เร็ว มีโชค
ก็มานี่
อุ้มน้องมาอุ้มน้องมา อุ้มน้องมาเอาน้องมาเร็ว อุ้มดีๆอุ้มดีๆอ่า อุ้มดีๆ
นี่อะไร
ไหนน้องมองดูที่หน้าหน้าหน้าน้องกับหน้าพี่เป็นยังไงเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
โอ้หน้าเหมือนกัน หน้าเหมือนกันเลย
มัน อีกแล้ว มัน
อืมอืมอืม
อะไร
เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงน้องน้องมีโชคร้องไง
ดูน้องจะตกไหนนั่น
เอาน้องลงน้องลงเอาถอยรถออกถอยรถออก โอ้ย โอ้ยบืนบืนโอ้ยบืนบืน บืนบืน
แล้ว
โอ้น้องร้องแล้ว เออ
ยังไงอีกแล้ว
เออ
บ้าลูก
โอ้อยากขี่รถเลยโอ้อยากขี่รถเลยครับโอ้อยากขี่รถเลยครับโอ้อยากขี่รถโอ้อยากขี่รถอีกโอ้ยน้องอยากขี่รถพี่เกื้อ น้องอยากขี่รถ เอาเขาขี่รถเขาคลานขี่ทางนี้บ่
ค่ะ
โอ้เขาขี่ทางนี้บ่รถนี่ บืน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 น้องจะตกได้น้องจะตกเด้
น้ำเลย โอ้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 
โอ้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 
ง่วงกลัว
โอ้น้องกลัว มดกัดน้องเหรอมดกัดน้องดูมดกัดน้องใช่ไหม ดูด้วยโอ้อยากขี่รถหนีบหัวน้องแน่น่ะหนีบหัวน้องเออ โอ้ย โอ้ย
เรื่องเรื่องเรื่อง
ไงหย่อนมือหือเหย้ามือเนาะ
เรื่อง
อามีโชคเอ้ยขอให้มึงโชคดีรอดปลอดภัย
แล้ว
พอพอขาน้องดูขาน้อง
น้อง กว่าน้องกัดรถรถกัด
โอ้พวกกันน้องเอาน้องเข้าไปที่นอนเร็ว อย่าไปคายพี่ love อย่าไปใกล้พี่ love นะ
ไปแล้ว น้องมีอันดับเกลือไหม
เอาอุ้มน้องมาอุ้มน้องมาเร็วๆน้องจะไปไหน
ยังไงเนี่ยมา
มดจะกัด อุ้มเอาน้องอุ้มเอาน้อง อุ้มเอาไว้ที่นอนเร็วๆน้องกินอิ่มแล้ว
โอ๊ย
อุ้มเอา เออ เอาไว้ที่นอน เบาๆเบาๆ เออเออเข้าไปเข้าไปปิดไว้ปิดไว้เออ น้องนอน น้องนอนเดินเที่ยวเหนื่อยแล้ว เดินเที่ยวเหนื่อยแล้ว อ่าปิดไว้ดีๆ กรงของใครเนี่ยกรงของใคร กรงของน้องที่ไหนของของพี่หลง ของพี่หลงยืมของพี่หลงมา
ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่ น้องยืมของใครมา ยืมของแม่วอนมา
ไม่ได้ซื้อมา
ไม่ได้ซื้อมา ไปยืมของแม่วอนมา
ไม่ได้ซื้อมาไม่บ้าน
ไม่ไม่ได้ซื้อมา
ไม่ซื้อมาเหรอ
ไม่ หาที่นอนแล้วครับหาที่นอนแล้วครับ
เหนียวเราไปแล้ว
หาที่นอนแล้วครับ
ป้าป้าเปิด
โอ้ย ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเดี๋ยวจะน้องจะออก
น้องเหนียวนม
ไม่น้องกินนมแล้วในขวดนมอยู่ที่ไหนไปเอานมมาไว้เก็บเลยเด้อ
ได้
แล้วพี่ love เดินทำไม พี่ love พี่ love ทำอะไร ฮะ
เนียวบินได้
พี่ love ทำอะไร
เนียวบินได้
ทำไมได้ยินแต่เสียงโซ่ มาแล้วครับเล่นแล้วเล่นแล้วตอนเช้าเช้ากล้วยก็ได้กินแล้วนะแม่พิมพ์จะกินอะไรอีก อันน้องกินยาอะไรแม่นบ่พิมพ์ เอาอันยาวิตามินซีให้เลิกกินไป กินแล้วกินแล้ว ให้แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง พาย love ของเราด้วยนะครับ เรามีสมาชิกใหม่นะครับ น้องมีโชคมาอยู่แล้ว ผมจะมองเห็นน้องไหมเนี่ยน้องตัวเล็กมากเลย ใช่ไหม ผมจะมองเห็นน้องไหมเนี่ยอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ ผมไม่มีตาข้างหลังนะแม่ ระวังผมเหยียบน้องที่แตก <laughs> กินแล้วกล้วยกินแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับแม่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวของผมนะครับ แต่ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย น้อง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 